คูณไปอีกเท่าไหร่ โอ้โห ได้ไป 540 ครับผม โอ้โห แค่จังหวะต้นเกมเล่นไม่ถึง 2 นาทีครับผม มาอีก 60 คูณต่อเนื่องไหมฮะ ขอ combo นั่นไง combo ก็มา 40 บาทครับผม มาอีกรอ โอ้โห โอ้ย พอมันเข้า free spin แล้วเนี่ย คอแทบจะเจ็บครับ นึกว่าเป็นโควิด <laughs> โอ้มาอีกแล้วครับ200 บาทครับ ยัง คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความมันและความบันเทิงเท่านั้น คำพูดอาจจะฉ่อยบ้าง หยาบโลน โปรดเห็นใจ ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ให้ดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ Welcome to my channel เฮียเล้งลาบาดอร์มาแล้วครับทุกท่านครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยถึงเวลาแล้วนะครับที่เฮียเนี่ยจะต้องมาคูณโชคลาภซะหน่อยเลยครับ หลังจากที่วันก่อนไปไหว้พระที่ห้วยขวางมากะว่าเสริมบารมีซะหน่อยก่อนเล่นเกมนั่นเองครับวันนี้เฮียก็จะมาเล่นเกม Mahjong Ways กันครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกติกากันหน่อยครับว่ามีอะไรกันบ้าง
เรามาศึกษากติกาเกม Mahjong Ways กันดีกว่าครับ สัญลักษณ์ Y แทนที่สัญลักษณ์ทั้งหมดยกเว้นสัญลักษณ์ scatter ครับ สัญลักษณ์เหลี่ยมทองจะปรากฏบนเพลา2 3 และ 4 เท่านั้น ในระหว่างการหมุนสัญลักษณ์บางตัวในเพลา2 3 4 อาจจะปรากฏออกมาเป็นสีทอง ในทุกรอบเกมใหม่หลังจากที่สัญลักษณ์ใหม่ตกลงมาสัญลักษณ์ใดก็ตามที่มีเหลี่ยมทองที่มีส่วนช่วยในการชนะเงินรางวัลรอบก่อนหน้าจะถูกแปลงเป็น Y ในระหว่างการหมุนใดๆก็ตามเงินรางวัลทั้งหมดจะถูกคูณเพิ่มด้วยตัวคูณที่แสดงอยู่เหนือเพลาเริ่มจากคูณ 1 ไปคูณ 2 คูณ 3 และสูงสุดถึงคูณ 5 ในฟีเจอร์การหมุนฟรีจะปรากฏสัญลักษณ์ scatter 3 ตัวในตำแหน่งใดก็ได้ ส่วนสัญลักษณ์ scatter ที่เพิ่มเติมมาแต่ละตัวนั้น จะเริ่มการหมุนฟรีเพิ่มอีก 2 รอบ ในระหว่างการหมุนฟรีสัญลักษณ์ทั้งหมดในเพลาที่ 3 จะปรากฏออกมาเป็นสีทอง ตัวคูณที่อยู่บนเพลาจะเพิ่มขึ้นเป็นคูณ 2 คูณ 4 คูณ 6 และคูณ 10 ตามลำดับครับ
เอาเลยครับ พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยฮะกด spacebar กันดังๆป้องไปแล้วครับ ผมหมุน spin ดอกแรก โอ้โห scatter โผล่มาตัวเดียวครับเกมนี้เนี่ยเขาขอ scatter แค่ 3 ตัวเท่านั้นเองครับเพื่อนๆโอ้โหเกือบแล้วนะครับ แต่ยังมี บอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเกมที่ชอบเลขคณิตนะฮะเก่งคณิตศาสตร์เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาชอบคูณนั่นเองนะเป็นเกมที่คูณเก่งแล้วก็เป็นเกมโปรดของเฮียเล้งมาระเบิดรอครับผมโอ้โหโดนไป200นะครับผม เกือบแล้วครับถ้าแตกต่อไม่แน่นะอาจจะโผล่ scatter มานะครับเพราะเขาต้องกัดแค่3ตัวได้ไม่50ครับผมโอ้โห เห็น scatter อยู่ปลายๆแต่ยังไม่คูณต่อเนื่องครับไม่เป็นไรได้มา 25.00 25 บาทอีก60 บาทครับผมยังแตกต่อเนื่องคูณ3ไปครับแต่ไม่แตกต่อครับโอ้โหบอกเลยว่าเกมนี้นี่ถ้าเกิดมาเป็น combo มาเป็นเซตเนี่ยฮะมันมีแต่เฮงมีแต่รวยครับผมโอ้โห 30 บาทครับเก็บมาอีก60 บาทยังคูณอีกครับผมคูณต่ออีก180 บาทครับผมคูณ5ระเบิดไปอีกสิครับ750 บาทครับผมโอ้โหเอ้า scatter โผล่มาด้วยครับแถมได้ไปอีก150ครับผม scatter มา3ตัวอ่ะอย่างนี้ก็ต้องเข้า free spin ไปแล้วครับเมื่อกี้ได้ไปเนาะ1,100 บาทนะครับผมโอ้โหต้นเกมเลยนะฮะมากดเริ่มเลยครับหมุน scatter ไปแล้วนะครับปรืน สีทองเหลืองอลาบยังไม่ได้นะครับคูณหนักกว่าเดิมนะเข้า scatter เนี่ยครับ120มีสัญลักษณ์ Y มาเติมมาอีกเป็น180แล้วมันคูณ6 240คูณไปอีกเท่าไหร่โอ้โหได้ไป540ครับผมโอ้โหแค่จังหวะต้นเกมเล่นไม่ถึง2นาทีครับผมมาอีก60คูณต่อเนื่องไหมฮะขอ combo นั่นไง combo ก็มา40 บาทครับผมมาอีกรอโอ้โห โอ้ยพอมันเข้า free spin แล้วเนี่ยคอแทบจะเจ็บครับนึกว่าเป็นโควิด <laughs> โอ้มาอีกแล้วครับ200 บาทครับยังจะ combo ให้อีกไหมนั่นไงครับชอบจังหวะ combo จริงๆเลยนะคะโอ้โหมาอีก203 200เอ้ย260เมื่อกี้ครับผมโอ้3ครับปุ้งโอ้โดนไป100ครับต้องมีน้ำผึ้งมะนาวแล้วดอกโอ้โห น้ำผึ้งมะนาวต้องเข้าครับ 1,920 ครับผมรวมกันจังหนับเมื่อกี้เข้าไปเท่าไหร่นี่เรายังเหลือ free spin อีก3นะครับเมื่อกี้ได้ไป 2,200 โอ้โหเลขสวยด้วยครับ2020นะฮะอ่ะยังเหลืออีก3 spin ครับหมุนต่อเนื่องฮะจะได้ถึงคูณ10หรือเปล่าครับวันนี้เนี่ยมายังไม่ได้นะครับดอกสุดท้าย spin ดอกสุดท้ายจะ combo ให้หรือเปล่าครับ60ครับผม combo แน่นอนครับวายมาโอ้ เฮ้ย 5,960 แตกไปอีก 1,020 950 เมื่อกี้แตกไปครึ่งหมื่นนะฮะโอ้โหเมื่อกี้มันได้เท่าไหร่วะนั่นน่ะ เจ็บคอแล้วเนี่ยโอ้โหตะโกนจนเจ็บคอแล้วมันยังให้ตะโกนกันต่อเนื่องครับโอ้ โห อะไรวะเนี่ย มันเข้ากันง่ายขนาดนี้เลยเหรอครับโอ้โหได้ไป 5,000 กว่าแล้วครับ 6,000 แน่นอนฮะดอกนี้เข้าถึง 6,000 7,000 ถึงหรือเปล่าถึงโอ้โหมันโอ้โห 7,990 ครับผมขาดแค่10 บาทหมุนอีก10 บาทแล้วก็ได้ 8,000 นะโอ้โหวันนี้ต้องลองเล่นต่อว่ะต้องลองเล่นต่อว่ะอย่าหยุดแค่นี้เอ้าเดี๋ยว คือได้ free spin ต่อเนื่องครับเมื่อกี้ไม่ทันเห็น scatter ว่ะเอ้ยได้ free spin ต่อเนื่องครับโอ้โหเมื่อกี้ 11,000มันยังไม่พอเลยครับโอ้ได้มาอีกแล้วครับเจ็บคอต่อเนื่องขอกินน้ำหน่อย โอ้โหหมุนต่อเนื่องครับ70 บาทโอ้ อะไรวะเนี่ย 12,000 ไปแล้วนะตอนนี้ครับโอ้ มัน ได้อีกครับ20 บาทมีสัญลักษณ์ Y มาให้แตกต่อเนื่องอีก120ครับ โอ้ไปครับ140ครับจะดูว่ารอบนี้จะได้อีกหมื่นหรือเปล่า โอ้โหเมื่อกี้หมื่นกว่านะหมื่นกว่าแล้วนะนี่เข้า free spin 2ดอกต่อเนื่องครับยิ่งกว่า combo อีกนะครับแบบนี้แหม่ยังจะเล่นเกม Devil มันอะไรวะ Devil เกมอะไรวะลืมแล้ว มาดูครับจังหวะ combo ดอกเมื่อกี้ครับได้ไปรวมกันนะ 11,160 บาทครับผม โอ้เฮียเจ็บคออ่ะสงสัยเฮียต้องพักหลายวันเลย <laughs> อ่ะหมุนต่อครับผมปึ้งได้มาอีก300ครับผมจบท้ายเกมแบบสวยๆอีก970ครับมันยังไม่ให้เฮียหยุดมันยังไม่เฮียหยุดตะโกนมาอีก160ครับผมโอ้โหแตกต่อเนื่องอีก725เฮ้ยให้หยุดพักพูดบ้าง <laughs> 150แล้วทุกคนโอ้โห มันมาต่อเนื่องครับนี่กำลังกะว่าจะเลิกเล่นละโอ้พอละพอละพอละถ้าไม่แตกก็พอละโอเคครับโอ้โหได้ไป 15,000 กว่าๆนะฮะโอ้โห วันนี้มันสุดยอดจริงๆครับเข้าแบบจังๆเข้าแบบเต็มๆครับสมกับที่ไปไหว้พระมาเหลือเกินอ่ะใครชอบนะฮะที่เฮียเล้งเล่นเกมแบบนี้นะก็อย่าลืมแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับให้กับช่องเฮียเล้งลาบราดอร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะฮะดูแลสุขภาพกันดีๆนะเพื่อนโควิดระบาดหนักมากเลยนะครับเดี๋ยวเฮียเล้งไปก่อนครับสวัสดีครับผมเอ้ยต้องไปเติม95เต็มถังว่ะ